สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารญี่ปุ่นง่ายๆทานกันค่ะ เมนูนี้มีชื่อว่า Buta Shogayaki นะคะ หรือว่าหมูผัดขิงญี่ปุ่นค่ะ ส่วนผสมก็จะมีหมูสันนอกนะคะ อันนี้เป็นหมูติดมันนิดนึงนะคะ ทำแล้วมันก็จะมีความชุ่มฉ่ำอร่อยกว่าหมูที่ไม่มีมันติดเลยนะคะ แล้วก็จะมีหอมใหญ่ มีขิง กระเทียม กะหล่ำปลีเอาไว้ทานคู่กันนะคะ แล้วก็มีต้นหอมซอยเอาไว้โรยหน้าตอนจบ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมี ซอยซอส มิริน สาเก แล้วก็มีน้ำตาลนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาทำน้ำซอสกันก่อนนะคะ ก็จะใช้ซอยซอส 4 ช้อนโต๊ะ มิริน 4 ช้อนโต๊ะ แล้วก็สาเก 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใช้น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา คนให้เข้ากันค่ะ ทำน้ำซอสเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็เราจะมาทำส่วนผสมเพิ่มเติมที่จะใส่ไปในซอสด้วยก็คือมีกระเทียมขิงแล้วก็หอมใหญ่ โดยที่เราจะขูดทุกอย่างรวมกันนะคะ ใช้หัวขูดแบบนี้ อันนี้หวานซื้อมาจากไดโซะ ใช้ได้ดีเลยนะคะ ก็ขูดเลย ก็ขูดขิงค่ะ ขูดขิงเสร็จก็ขูดหอมใหญ่ต่อเลยค่ะ พอเราขูดทุกอย่างเสร็จหมดแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็เอาผสมลงไปในซอสเลย เนี่ยค่ะ ซอสที่ใช้เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปทำหมูกันค่ะ ค่ะ มาทำเนื้อหมูกันนะคะ ก็เอาเนื้อหมูมาเรียงใส่ถาดแบบนี้นะ จะทำสะดวกนะคะ ก่อนอื่นเลยก็โรยเกลือ โรยพริกไทย ทั้งหน้าและหลังนะคะ ด้านหลังด้วย หลังจากโรยเกลือกับพริกไทยเสร็จแล้วนะคะ ก็โรยแป้งมันนิดนึงค่ะ โรยทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ เสร็จแล้วเอาไปทอดกันค่ะ เอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาหมูลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดจนหมูสุกนะคะ แล้วก็เอาใส่จานพักเอาไว้ก่อนค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่ทอดหมูเสร็จหมดแล้วกระทะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนกระทะนะ ใช้กระทะใบเดิม ใส่เนยลงไปค่ะ พอเนยละลายนะคะ ก็ใส่ซอสที่เราผสมเอาไว้ แล้วก็เคี่ยวนิดนึงค่ะ เคี่ยวนิดนึงให้มันงวดขึ้นหน่อย พอซอสเดือดได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ ก็เอาหมูที่เราทอดเอาไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็พยายามกลับให้ซอสโดนหมูให้ทั่วนะคะ นี่คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องชุบแป้ง หมูก่อนแล้วก็ทอด เพราะว่า พอเราชุบแป้งทอดเนี่ย แป้งเนี่ยมันก็จะพยายามดูดซึมน้ำซอส ก็จะทำให้หมูเนี่ยอร่อยขึ้น ใช้ไฟแรงเลยนะคะ แล้วก็คนให้ทั่ว เนี่ยจะเห็นว่าซอสมันเคลือบหมู เห็นไหมคะ โอเค พอเริ่มแห้งก็พอเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปตักเสิร์ฟกันค่ะ มาจัดจานกันเลยค่ะ จานนี้ของพี่ทอมมี่นะ วันนี้ทอมมี่มีเรียนเทนนิส ต้อง ให้เยอะหน่อย ทอมมี่ชอบติดมันด้วยค่ะ แล้วก็โรยหอมซอยนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ น่าทานไหมคะ อ้อลืมไป ต้องมีมายองเนส ที่กะหล่ำปลีนิดนึงเดี๋ยวสักครู่นะคะ เสร็จของจริงค่ะ Buta Shogayaki นะคะ หรือหมูผัดขิงญี่ปุ่น ครัวบ้านเมียอาจารย์ รับรองอร่อยหัวฟาดค่ะ